หมาก ปริญนำทีมบ้านทับซับทอดกฐินสามัคคี2วัดติดเดินสายทำบุญไม่ขาดสำหรับสมาชิกบ้านทับซับล่าสุดรวมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ซึ่งครั้งนี้ทอดกฐินพร้อมๆกันถึง2วัดนำทีมบุญโดยพระเอกชื่อดังหมาก ปริญพี่ใหญ่ของบ้านพร้อมด้วยพี่แพรพรมณีผู้จัดการส่วนตัวร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างเรือนไทยและเสนาสนะพระภิกษุสงฆ์ณวัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวาหากแต่วันทอดกฐินติดงานเลยส่งน้องสาวคนเล็กของบ้านพรีมระนิดาเป็นตัวแทนไปร่วมพิธีส่วนสองน้องสาวคนรองโมมนชนกและบัวนลินทิพย์และแพรวจรัสพิมพ์แท็กทีมกันไปร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อร่วมสร้างหลวงพ่อพระใหญ่โกมุลพุทธาภิบาลประธานพรโชคลาภณวัดโกมุลพุทธรังสีเขตทวีวัฒนาเรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้างานนี้ผลบุญส่งให้งานปังๆกันทุกคนแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ